สวัสดีค่ะ พบกับโบยนะคะกับช่อง Ford Bouy อีกเช่นเคยค่ะ รถ Ford ตัว Everest Trend นะคะ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของรถครอบครัวของ Ford นั่นเอง ตัวนี้นะคะบอกไว้เลยว่าราคาดีเหมาะสมกับลูกค้านะคะ ที่ไม่ต้องการใช้ในส่วนของฟังก์ชันมากมายนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมกันในส่วนของแรงม้าตัวนี้นะคะ เป็น 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เปลี่ยนด้านหน้าของกระจังนะคะ ซึ่งเดิมๆไม่ใช่แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Raptor FORD พร้อมไฟ 3 จุดตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถเลือกสีได้ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงาน ซึ่งราคาตัวนี้นะคะ 1,354,000 เพิ่มสีขาวมุกไปอีก 12,000 บาทนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านั้นนะคะ ไม่น้อยหน้ากับตัว Everest Sport เลยค่ะ ซึ่งโคมตัวนี้นะคะ เป็นโคม multi-reflector นะคะ แล้วก็ในส่วน Daytime Running Light นะคะทรง C clamp ก็ได้แบบนี้อีกเช่นกัน ด้านหน้านะคะ เราจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ให้แบบนี้เลย ไฟตัดหมอกนะคะครอบสีโครเมียมนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ก็จะเหมือนกับตัว Titanium Plus คิ้วล้อตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวทุกรุ่นนะคะ ในส่วนของตัว Everest นะคะ ซึ่งจะ ตีออกมาจากตัวรถนะคะ ก็จะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกเช่นกัน แม็กตัวนี้จะต่างกันตรงที่ว่ารุ่นพี่นั้นนะคะ จะเป็นขอบ 20 ตัวนี้จะได้เป็นขอบ 18 สีบรอนซ์นะคะสลับกับเทากาไฟนะคะ ก็จะได้ในสีเทากาไฟด้วยสเปคยางจะเป็น 25565 R18 ค่ะ ก็ใหญ่หนาขึ้นนิดนึงนะคะ รับกับตัวรถ ในส่วนของความกว้างของตัวรถก็จะได้นะคะ เท่ากันกับตัวรุ่นพี่นั่นเอง ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมค่ะ ซึ่งจะเหมือนกับตัว ไทเทเนียมนะคะ ก็จะมีคำว่าเทอร์โบให้ ไม่มี blind spot นะคะ ไม่มีกล้องด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ให้ไฟเลี้ยวมาที่ตรงนี้ด้วยนะคะ และก็กุญแจของตัวนี้นะคะ เป็น immobilizer นะคะวันนี้มีกุญแจแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ วิธีการเปิดก็คือสามารถ touch นะคะ แล้วก็เปิดได้เลย จะมีไฟขึ้นอยู่ที่ด้านข้างให้เราเห็นนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำล้วนนะคะ ก็ฟังก์ชันไม่แตกต่างอะไรจาก พี่ใหญ่เท่าไหร่นัก ซึ่งตัวนี้นะคะหน้าปัด 8 นิ้ว หน้าจอตรงกลาง 10.1 นิ้วนั่นเอง พร้อมแท่นชาร์จไร้สายนะคะ กระจกจะไม่ได้เป็นปรับแสงนะคะ เบาะหนังนะคะ สีดำเหมือนตัว Everest Sport นั่นเองนะคะ แต่แค่ไม่มีตัวบุคำว่า Sport นั่นเอง หัวเกียร์ Select Shift นะคะ มีช่องวางของให้ปุ่มปรับโหมดนะคะ มีให้อีกเช่นกันในส่วนของตัวต่อปลั๊กนะคะ เรามีให้นะคะ 1 จุด ในส่วนของตัวเบาะตรงนี้นะคะ ตรงกลางแถวที่ 2 นะคะ ปรับพับได้นะคะด้านหลังเดี๋ยวจะพาไปชมกัน ด้านหลังตัวนี้นะคะ จะไม่มี kick sensor ให้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้เดิมๆนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีไฟดวงที่ 3ด้านหลังนะคะ ไฟเบรก ส่วนที่คาดท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว เหมือนของไทเทเนียมนั่นเองก็จะเป็นสีโครเมียมคำว่า Everest นะคะ ไม่มีกระจกปิดนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะต่างกับตรงนี้ ไฟท้ายตัวนี้ไม่ใช่ LED Signature นะคะ มีเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ทั้งหมด 4 จุด ก็จะต้อง กดปุ่มนะคะ แล้วก็ดึงเขาขึ้นมาหน่อยนะคะ จะมีโช้คให้ที่ด้านหลังจะต่างกันตรงแบบ manual นั่นเอง ถ้าเป็น Titanium Plus เขาจะมีตัวเบาะแถว 3 ที่ปรับแบบไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้จะไม่มีเป็นแบบ manual นะคะ จะมีเชือกดึงให้ ส่วนด้านหลังก็จะมีที่ใส่สัมภาระให้อีกเช่นกัน จะมีที่จับให้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็กดลงมานะคะ ใช้แรงไม่ต้องเยอะค่ะนิดเดียว นี่คือวิธีการปิดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ ถือว่าสวยงามนะคะ ก็ยังไงก็ราคานี้เหมาะกับรถ ครอบครัวมากๆนะคะ หรือเริ่มต้นการใช้งานนะคะ ยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ช่อง Ford Bouy นะคะ เบอร์โทร Line แอดนะคะ แอดมาได้เลย ก็คลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ